มา กลับมาพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยนะครับ มากันต่อนะครับวันนี้นะครับ เสร็จสักทีนะครับ โทรศัพท์นะครับ iPhone นะครับ เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ วันนี้จะได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับ หลังจากที่เอาไปซ่อมมาหลายร้านนะครับ เจ๊งทุกร้านครับผม แล้วก็ผมได้เอาไปซ่อมร้านสุดท้ายนะครับ คือร้านที่3นะครับ ไปซ่อมมา3ร้านนะครับ ซ่อมไม่ได้ ร้านที่3นะซ่อมได้นะครับ ก็คือ ล่าสุดนี้นะครับ ซ่อมมาแล้วนะครับ ถ่ายได้อัดเสียงได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีค้างไม่มีตัดนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะมาอัดเสียงตู้เสียงกลาง ตู้8นิ้วชุดนี้ให้ฟังกันนะครับ ตู้นี้นะครับผม เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ นี่ครับผม ตู้เสียงกลาง8นิ้วนะครับ ตัวนี้ ข้างในผมใส่ใยแก้วนะครับ ยัดไว้อยู่นะครับ ตรงดอก8นิ้วนะครับ ใส่ใยแก้วยัด มันเป็นห้องของใครของมันนะครับ ห้องเสียงกลางก็เสียงกลาง เสียงแหลมก็เสียงแหลมนะครับ เขาแบ่งห้องให้นะครับ ช่างติดตู้ แล้วมาฟังกันนะครับ8นิ้วคู่นี้นะครับ สเปค แม่เหล็ก150เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะ156หรือเปล่านะครับ ไว้น่าจะ60เท่าไหร่160กว่าไว้ใหญ่มากนะครับ คู่นี้ผมได้มาได้ราคา ประมาณ 1,600 1,700 นะครับ รวมส่ง ค่อนข้างแพงนะครับคู่นี้8นิ้วครับผม เป็นโครงแบบโครงหล่อไม่เหมือนชาวบ้านครับผม เป็นเหมือนโครง เหมือนดอกซับนะครับ เหมือนโครงกิฟครับ เหมือนแบรนด์กิฟ แบรนด์ฟอร์ซ่านะครับผม มาฟังเสียงกันนะครับ แหลมก็เป็นแหลม4นิ้วหรือเปล่าไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับ C อันเดิมผมถอดออกนะครับ ผมไปใส่ C ตัวของเยอรมันนะครับ สีฟ้านะครับ อันละ100กว่าบาทนะครับ ผมใส่ C แหลมคู่นี้นะครับผม ลองฟังเสียงกันครับผม เปิดด้วย Android นะครับ เปิดด้วย Android เครื่องนี้นะครับ แป๊บหนึ่งปลดล็อกก่อน จะเปิดกับแอป YouTube Music นะครับ เปิดเพลงนี้นะครับผม ไปฟังเสียงกัน ไป 12 นิ้วครับผมพอดท่อกลมนะครับผม วางไว้ด้านหลังตู้เสียงกลางครับ 12 นิ้วคู่หนึ่งนะครับผม ไปฟังกัน ใส่หูฟังด้วยนะครับผม ใส่หูฟังเพื่อรับชมเสียงเบสด้วยกันนะครับผม เบสแน่นๆนะครับผมแน่นๆนุ่มๆนะครับ ลอยๆครับผมเบส เสียงเบสโคตรดี โอเคครับ